ช่วงนี้ไปติดตามเจาะลึกอาเซียนกับอาจารย์ทรงฤทธิ์ พลเงินอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์
อรุณสวัสดิ์ครับคุณวิรวรรณคุณมุจลินและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ค่ะ
เมื่อวานทิ้งท้ายไว้เรื่องของเสรีภาพสื่อปรากฏว่าสิบประเทศของสมาชิกอาเซียน
อืม เสรีภาพสื่อ อืม บอกว่ามันจะมาพูดวันนี้ใช่ไหม
ผลงานไม่ค่อยผลงานยังสู้น้องใหม่อย่างติมอร์เลสเต้ไม่ได้นะคะอาจารย์
อย่างติมอร์ไม่ได้อะและเนี่ยเมื่อกี้ก็มีข่าวติมอร์เลสเต้เนี่ยนะคะ ก็ได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะโฮเซรามอสออต้านะคะ อืม ค่ะ
ก็จริงๆแล้วสื่อในติมอร์เนี่ยตอนนี้มีฝ่ายเดียว
ค่ะ
เอ่อ มีฝ่ายเดียวค่ะ
<coughs> ไม่มีฝ่ายอื่น
ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าเป็นประเทศที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ จากที่อยู่ภายใต้โปรตุเกสแล้วก็ได้อิสรภาพจากโปรตุเกสอาทิตย์เดียวนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ แล้ว
อินโดนีเซียก็กีดาทัพเข้าไปยึด
เขาไปยึดเลยค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ชาติพันธุ์เดียวกันก็ต้อง
อืม
แยกออกเป็นสองนะครับเขาจึงมีติมอร์ตะวันออกและตะวันตก
อืมตะวันตกค่ะ
อ่าโดยสิ่งที่ทำให้สองฝั่งนี้แยกจากกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องชาติพันธุ์แต่เป็นเรื่องของศาสนา
อืม ค่ะ
นะครับส่วนที่ตะวันตกนั้นเนี่ยนับถือศาสนาอิสลาม
ค่ะ
ครับก็ชาติพันธุ์ติมอร์เหมือนกันนี่แหละนะครับ
อืม
นั่นแหละมันก็เลยคืออย่างว่านะฮะก็คือว่าพออยู่ภายใต้อะไรนานๆแล้วเนี่ยก็ถ้าไม่มีไม่มีรากเป็นของตัวเองก็จะถูกกลืนนะฮะอย่างผมศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยผมตามหาชาติพันธุ์หนึ่งยังหาไม่เจอจริงๆ ชาติพันธุ์นั้นคือพยู
อืม
พม่าเหรอคะพม่าเก่า
พยูพยูหรือถ้าออกเสียงแบบพี่น้องไตก็พายุ
อ๋อคนละอันกับปายู
คนละอันนะค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะพยูเนี่ยคือคนที่อยู่ดั้งเดิมในอาณาจักรที่เรียกว่าภูกาม
ค่ะ
ค่ะถูกค่ะ
สมัยก่อนเขาจะไม่เรียกภูกามเขาเรียกว่าศรีเกษตรนะครับ
อืม อืม
นครรัฐศรีเกษตรก็เป็นชาติพันธุ์หนึ่งนะฮะที่อยู่มาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดั้งเดิมที่สุดพร้อมๆกันกับพี่น้องมอญรามัญ นะครับแต่พยูเนี่ยโชคร้ายนะครับพม่ากีทาทัพเข้ามาก็ยึดครองเอาเลยแล้วก็ไร้ซึ่งการต่อสู้นะครับก็ถูกกลืนมาตั้งแต่วันนั้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับผู้หญิงก็ถูกจับไปเป็นเมียผู้ชายก็
อืม
เป็นเฉลยเป็นแรงงานนะครับ ก็สูญพันธุ์นะฮะทุกวันนี้สูญพันธุ์แล้วก็ไม่ต้องดูอื่นไกลนะฮะทำไมจึงสูญพันธุ์ก็เป็นเพราะว่าผู้กามมีเจดีย์เยอะไม่ได้ นะครับไม่ใช่ว่าเจดีย์มันเหมือนจอมปลวกที่ปลวกสร้างขึ้นมาเองนะครับ เจดีย์เนี่ยคือการเกณฑ์แรงงานทาสไปทำเพื่อให้เจ้าของเจดีย์นั้นได้ขึ้นสวรรค์
อื ม
ค่ะ
นั่นแหละนะฮะลองไปค้นดูนะครับฝากให้ทุกคนด้วยนะครับ แต่ถ้าชาติพันธุ์ไหนยังอยู่ก็สู้กันต่อไปเพียงแต่ว่าสู้ไปเนี่ยก็ต้องถามตัวเองนะครับว่า สู้ไปเนี่ยเพื่อให้สิ้น สิ้นหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งชาติพันธุ์เดียวกันก็ยังสู้กันเห็นไหมฮะ อย่างนางองซานซูจีกับมินอองไลน์ก็เป็นพม่าเหมือนกัน
อืม
นะฮะในขณะที่ภาพข่าวที่เราเห็น <laughs> ยอดศึกนะฮะยอดศึกซึ่งเป็นไทยใหญ่จับมือกับมินอองไลน์ <laughs> อยู่ในประเทศเดียวกันในรัฐเดียวกันสหภาพรัฐเดียวกันเนี่ยนะฮะ คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าเจาะเข้าไปในเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีบทบาทของสื่ออยู่ในนั้น นะครับบทบาทของสื่อก็คือบอกว่าถ้าเป็นสื่อของกองทัพพม่าก็จะบอกว่านี่เป็นทางที่ถูกต้องแล้ว นะที่ท่านเลือกมาเจรจาสันติภาพนะครับซึ่งแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทั้งมินออนไลน์นะฮะหรือนางองซานซูจีเองเนี่ย ก็ไม่ได้ขัดแย้งกันในเรื่องของการเจรจานี้ นะครับเพียงแต่ว่าจุดที่ขัดแย้งกันเนี่ยคือมันคือรายละเอียด นะครับพอวิเคราะห์เจาะลึกลงไปแล้วเนี่ยมันก็คือกลัวไม่ไว้วางใจกลัวจะทำอย่างนั้นซึ่งกันและกันกลัวจะกระทบผลประโยชน์ส่วนนั้นนะฮะเราก็จะเห็นเห็นไหมฮะขนาดว่าชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ที่อยู่ในรัฐฉานด้วยกันทุกวันนี้กองทัพฉานออกเป็นสองฝ่ายนะครับฝ่าย
อืม
ฝ่ายใต้ <laughs> ในขณะที่ฝ่ายของยอดศึกเนี่ยจับมือกับเขาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ก็ เวลามีปัญหาก็ออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือมักจะวิเคราะห์สถานการณ์ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่แยกตัวออกไปเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะฉันมีประโยชน์เรื่องยาเสพติดอยู่กับว้า <laughs> ว้าเนี่ยไม่เคยเข้าเจรจานะครับว้าเนี่ยมีแต่เจรจาในลักษณะที่เรียกว่า ฉันได้ประโยชน์เท่านั้นฉันจึงจะเข้ามานะครับแต่ถ้าจะจำกัดสิทธิ์ฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะอย่างว้าเนี่ยสงบศึกมานานนะครับจากกองทัพพม่า
อืม
จนกระทั่งปราบขุนสาได้ <laughs> พอขุนสาไปอยู่ที่ย่างกุ้งนะฮะนั่นแหละฮะลูกน้องก็มาแย่งอำนาจกัน พอลูกน้องแย่งอำนาจกันทุกวันนี้เห็นไหมฮะกองทัพฉานเป็นสองฝ่าย <coughs> เหนือกับใต้ นะครับ กะเหรี่ยงยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ กะเหรี่ยงเนี่ยก็คือเดิมทีเดียวก็เป็นกะเหรี่ยงเดียวนี่แหละก็คือที่เดียวเรียกว่า เค เอ็น ยู นะฮะ ก็คือกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ที่เขาเรียกว่า อยู่ในเอ่อ Karen National Union เนี่ยนะ
อืม
ไม่รู้เรียกกะเหรี่ยงว่า Karen ได้ยังไง
ค่ะ
<chuckles>
<coughs> หูเพี้ยนนะฮะ
เออเพียรค่ะ
ก็ก็ไปนั้นแต่พี่น้องกะเหรี่ยงก็จะไม่เรียกตัวเองว่ากะเหรี่ยงนะครับ
อืม
ก็จะเรียกตัวเองว่าปากากยอ
อ๋อปตาจยอค่ะได้ยินค่ะค่ะอืม
ครับ อ่ะ นี่คือเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงอ่ะมันล้วนแล้วแต่ซ่อนอยู่ข้างหลังก็คือเรื่องผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ของใครนะฮะอย่าง
อืม อืม
เค เอ็น ยู เนี่ยพอแยกออกมาแต่ เค เอ็น ยู ที่แยกออกมาเนี่ยส่วนที่แยกออกมานี่คือส่วนที่นับถือศาสนาพุทธ นะครับส่วนที่ครองอำนาจอยู่มานานเนี่ยคือคือส่วนที่นับถือศาสนาคริสต์
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของอังกฤษมาแต่ไหนแต่ไร นะครับแต่ทำไม เค เอ็น ยู หรือกะเหรี่ยงถึงเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับ ให้กับอังกฤษในห้วงที่อังกฤษปกครองล่ะก็เพราะว่าพม่าเนี่ยมาแย่งแผ่นดินเขา <laughs> นะฮะเพราะว่าคนที่อยู่ดั้งเดิมในสารวินมาอย่างยาวนานที่สุดก็คือพี่น้องกะเหรี่ยง ปากากยอนี่แหละ นะครับนี่นะฮะนี่คือความซับซ้อนนะฮะแล้วก็บทบาทของสื่อเนี่ยถ้าเข้าไปในจุดที่ไม่เข้าใจนะมันก็จะกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับเห็นไหมฮะอย่างสื่อตะวันตกเวลาพูดถึง เรื่องสงครามเรื่องอะไรเนี่ยมันจะดูรุนแรงมากนะครับแล้วก็พยายามก็คือเลือกข้างแล้วแหละนะครับก็คือเลือกข้างนั้นข้างนี้นะฮะก็คืออย่างเจรจาเห็นไหมฮะโจไบเดนเจรจากับผู้นำอาเซียนนะฮะก็จะพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยในพม่านะฮะแล้วลองไปถามเมนออนไลน์สิเข้าใจไหมอ่ะประชาธิปไตยยิ่งถ้าไปถามตันสุย นะครับ
อืมอืม
ตันสุยไม่รู้ฉันไม่เคยศึกษาเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับฉันศึกษาก็คือว่าทำยังไงที่จะให้ประเทศชาติมันยังอยู่ นะครับ <laughs> นี่แหละพม่าเขาสร้างชาติจากที่เขาไม่มีชาตินะฮะ เขาไม่มีแผ่นดินนะฮะเหมือนมองโกนี่แหละก็คือเร่ร่อนไปเร่ร่อนมาแต่ว่าเก่งกล้าสามารถถึงขนาดว่ามายึดเอาพื้นที่แล้วก็ผนวกเข้ามาจนเห็นไหมฮะทุกวันนี้มอญรามันเนี่ยอยู่รัฐมอญอยู่ใต้สุดเนี่ยนะฮะ เกือบที่จะถึงทะเลเนี่ยนะฮะ ที่เราเรียกว่ามะลิทวายอะไรทั้งหลาย
อืม
ครับ ก็ก็ต้องถอยร่นมาถึงขนาดนั้นนะครับแล้วทีนี้ไอ้หงสาวดีอยู่ตรงไหนฮะหงสาวดีก็คือพะโคในปัจจุบัน นะครับก็อยู่ใกล้ๆย่างกุ้งนั่นแหละนั่นแหละฮะนั่นแหละพี่น้องมอญ นะครับสงครามทำให้ถอยร่นนะฮะก็จะมีช่วงยิ่งใหญ่อยู่ช่วงหนึ่งอ่ามักกะโทเป็นบุตรมักกะนายนี่แหละนะครับมาลองไปศึกษาดูนะฮะทำไมบ้านเมืองเขาถึงแตก <coughs> นะครับทำไมบ้านเมืองถึงแตก
ค่ะ อืม
<coughs> แล้วบ้านเมืองที่ยังไม่แตกเนี่ยอยากแตกหรือเปล่า อ่าลองนึกดูนะครับทั้งหลายทั้งปวงติมอร์เนี่ยก็เป็นเช่นเดียวกัน นะครับติมอร์เนี่ยเมื่อเขาสร้างชาติแล้วเนี่ยเขาจะไม่สร้างความขัดแย้งขึ้นในชาติ รวมถึงบทบาทของสื่อของเขาแล้วที่สำคัญนะครับ ผู้นำเนี่ยถ้าขัดแย้งกัน ก็จะตัดสินกันด้วยการเลือกตั้ง
อือฮึค่ะ
เสมอ นะครับไม่ใช้อำนาจนะครับแล้วก็จะมีช่วงปัญหาอยู่นิดนิดหนึ่งนะครับส่วนยังไงต่อเนี่ยไปเด็ก
อ่าเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะค่ะ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีค่ะ ก็ยังอยู่ในช่วงของเจาะลึกอาเซียน อยู่กับท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงิน คุณมุจลินทร์ เพชรรุ่ง แล้วก็ดิฉันวีรวรรณวรรุต อาจารย์ทรงฤทธิ์เรามาต่อกันเลยค่ะ เมื่อสักครู่ที่อาจารย์ได้มีการเอ่ยถึงนะคะ ว่าติมอร์เลสเตหรือว่าติมอร์ตะวันออกเนี่ยนะ แล้วก็ติมอร์ตะวันตกเนี่ยเขาก็แบ่งแยกกันแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเขาก็เป็นชนชาติเดียวกันไหมคะอาจารย์ นั่นหนึ่งคำถาม และคำถามที่สอง ศาสนาก็ต่างกัน ก็คือติมอร์ตะวันออกเนี่ยก็จะนับถือศาสนาคริสต์หรือเปล่าคะ แล้วก็ส่วนติมอร์ตะวันตกก็เป็นของอินโดยังเป็นของอินโดนีเซียอยู่ถูกไหมคะ แล้วก็นับถือศาสนาอิสลามใช่ไหมคะอาจารย์ตรงนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะ เอาละค่ะต่อกันเลยค่ะ
ฮะ <coughs> คือคือชาติพันธุ์ไม่ได้แยกประเทศนะครับ
อืมค่ะ
เอ่อคือประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าที่เขาแยกกันเนี่ยก็คือศาสนาที่แตกต่าง
ศาสนาอ๋อค่ะ
ครับศาสนาที่แตกต่างขนบธรรมเนียมประเพณีก็จะต่างกันไป
อือฮึ
แต่แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็อย่างที่เรียนนะฮะก็คือ ติมอร์เนี่ยพอชาติพันธุ์ของติมอร์อยู่ภายใต้คนอื่นมานานมาก
อืม
แต่ก็คิดดูว่า อินโดนีเซียเนี่ยอยู่ภายใต้ ฮอลแลนด์นะฮะฮอลแลนด์
อือฮึ
แต่สมัยก่อนก็เรียกว่าดัตช์เนี่ยนะฮะ
ดัตช์ค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบปี นะครับในขณะที่ติมอร์เนี่ยก็จะเป็นส่วนเล็กๆนะฮะถ้าเทียบกับอินโดนีเซีย
อือฮึ
ก็จะอยู่ภายใต้โปรตุเกสโปรตุเกสเนี่ยนะฮะถ้า
ค่ะ
เสียงแบบอังกฤษโปรตุเกสเนี่ยนะฮะ
<laughs> โปรตุเกส
ก็จะก็จะอยู่มันที่สองมหาอำนาจเนี่ยปกครองมาเพียงแต่ว่าโปรตุเกสเนี่ยเขาเขาจะมักน้อยนะครับ
อืม
แต่ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่มักน้อยนะ แต่สิ่งที่โปรตุเกสค้นหานั้นเนี่ยไม่ใช่การปกครอง
อือฮึอืม
นะครับโปรตุเกสเนี่ยเป็นประเทศที่แสวงหาเครื่องเทศ
เครื่องเทศใช่ค่ะจ้ะ
นะครับตรงไหนอุดมสมบูรณ์มีเครื่องเทศเขาก็จะ
ไปเลยก็จะไปเลยค่ะอืม
นะฮะ นั่นแหละพื้นที่ทำเลตรงนั้นอันนั้นหรืออย่างเกาะเกาะมะรุกเนี่ยนะ
โมลุกอะฮะอืม
มะรุกเนี่ยจะมีเครื่องเทศอยู่เยอะมากของอินโดนีเซียก็จะอยู่ภายใต้โปรตุเกสมานานมาก นะฮะแล้วแล้วก็พอสู้กันสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยนะฮะก็คือเอ๊ะมหาอำนาจทั้งหลายเจ้าอาณานิคมทั้งหลายจะสู้กันไปทำไมเราแบ่งกัน
ค่ะ อืม
สองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ก็กลายเป็นว่าฮอลันดาหรือดัตช์กับโปรตุเกสเนี่ยก็เลยตกลงกันนะเธอก็เอามารุกไป <laughs> ส่วนฉันก็เอาติมอร์เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles>
ก็ไม่ต้องสู้กันแหละนะฮะแต่ว่าติมอร์เนี่ยก็เป็นเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะฮะ
เอ๊ะเกาะที่อาจารย์เมื่อกี้พูดว่าโมลุกนี่ก็คือโมลุกกะไหมคะนะอันเดียวกันเนาะอ่าค่ะ
ใช่ครับใช่ เป็นเกาะแห่งเชียงเกิดนะ
อืมค่ะ
เนี่ยก็เลยทำให้ติมอร์เนี่ยหรือแม้กระทั่งคนอินโดนีเซียนะครับแต่อย่าลืมนะฮะว่า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยพอถูกปกครองมันก็จะเป็นแถบของอิทธิพล
ค่ะ
นะครับใครใครอิทธิพลเยอะก็จะ อ่าพอปกครองไปนานๆเข้าเนี่ยมันก็จะ คิดดูสามร้อยกว่าปีมันกี่ generation
อืม
นะ เพียงแต่ว่าเจ้าอาณานิคมนั้นจะใจกว้างยกระดับคนที่ตัวเองปกครองหรือเปล่าเท่านั้นนะครับหรือว่า ฉั <laughs> นจะกลืนแต่กลืนยังไงก็ไม่หมดหรอกฮะเพราะว่ายังไงอย่างอินโดนีเซียเนี่ยที่กลืนไม่หมดก็เพราะว่าอะไรฮะเพราะศาสนาอิสลามเข้ามาก่อนอิทธิพลของเรื่องพวกนี้
อืม
นะครับ
อืม
พออิสลามเข้ามาก่อนเนี่ยก็เลยไปแตะต้องเรื่องศาสนามันก็ยิ่งคือถ้าปกครองฉลาดก็ถ้าไปไปแตะต้องเรื่องพวกนี้มันก็ยิ่งจะปกครองได้ยากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ในขณะติมอร์เนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นชาติพันธุ์หนึ่งก็อยู่บนเกาะติมอร์เนี่ยนะฮะพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลย ค่อยๆที่จะปกครองคนนะโปรตุเกสเนี่ยก็นอกเนื่องจากว่ามักน้อยนะ <laughs> ก็ปกครองอยู่แค่นั้น นะครับก็นี่แหละเอาคนที่พอจะใช้ประโยชน์ได้ก็มาเป็นคริสต์เหมือนตัวเอง ส่วนที่ไม่มีประโยชน์ก็ไม่จำเป็นนะก็จะอยู่ภายใต้อิทธิพลของ
อืม
อิสลามไปนะครับแต่
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าเกาะมันเยอะนะฮะเขาไม่ได้มีโดรนไม่ได้มีเรดาร์ไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกเกาะไม่ได้หมายความว่าจะถูกปกครองโดยราบคาบนะฮะแต่เพียงแต่ที่อิสระเกาะที่เป็นชาติพันธุ์ทุกวันนี้เห็นไหมฮะถึงมีปาปัวนิวกินีมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในความเป็นประเทศนะครับแต่ก็อยู่ภายใต้อำนาจของเจ้าในอาณานิคมเดิมเท่านั้นนะครับแต่พอเทคโนโลยีเนี่ยมันไปถึงแล้วเนี่ยมันครอบคลุมนะครับทำไมออสเตรเลียทะเลาะกับจีนล่ะ
อืม
<laughs> ในหมู่เกาะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
เออหมู่เกาะโซโลมอนเนี้ยเป็นลงนามกับจีนแล้วก็รู้สึกจะไม่พอใจอ่าค่ะ
ก็ ครับ นิวกินีนี่แหละนะฮะ
อืม
นิสเนี่ยนะครับทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ที่นั่นหมดนะฮะ ส่วนของติมอร์ก็อย่างที่บอกนะฮะพอแม้กระทั่งสกุลเงินยังไม่มีเลย นะครับสร้างประเทศนะเนี่ยเริ่มเริ่มจะครบยี่สิบปีแล้วเนี่ยนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
สกุลเงินไม่มีนะครับก็เลยคิดกันแบบเออฉันใช้ดอลลาร์ดีกว่าไหนๆมันก็เป็นมาตรฐานสากลแล้ว นะครับเอาพอใช้ดอลลาร์เนี่ยก็ก็สบายเลยไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องไปเทียบ rate อะไรกับใครนะดอลลาร์สหรัฐเป็นแบบไหนฉันก็เท่านั้นแหละ นะครับใครจะซื้อสินค้าฉันใครจะลงทุนกับฉันเนี่ยเอาดอลลาร์สหรัฐเข้ามานะครับก็ถือดอลลาร์มาเลยนะฉันก็ใช้อันนี้แหละนะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็เป็นประเทศที่ลองนึกดูนะฮะ ตอนถ่ายโอนอำนาจกันเนี่ยกองทัพไทยนี่แหละมีบทบาทที่สุด
อืม
นะครับไปรักษาสันติภาพแล้วก็เอาเทคโนโลยีเรื่องการเกษตรไปถ่ายทอดให้จากที่ปลูกทำการเกษตรไม่เป็นก็ก็ได้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆความสัมพันธ์ไทยระหว่างติมอร์เนี่ยครบรอบยี่สิบปีปีนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ ติมอร์เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศไทยอย่างยิ่ง
อืม
เพียงแต่ว่าเวลาดูดูดูมาตรฐานของสื่อแล้วเนี่ย คือไม่ได้แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน <coughs> นะครับก็จะอยู่แค่นั้นแล้วผู้นำเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับอยู่สองคนที่เป็นประธานาธิบดีนะฮะประธานาธิบดีคนแรกเนี่ยคือซานานากุสเมา
อือฮึ
ค่ะ
นะครับทำไมเขาจึงได้เป็นประธานาธิบดีเพราะเขาสู้กับอำนาจอินโดนีเซียเป็นนักโทษการเมืองถูกจับขังคุกยาวนานที่สุด
ค่ะ
นะครับนี่ยาวนานกว่า <laughs> ยาวนานเพราะว่าอะไร
เนลเนลสันแมนเดลาไหมคะนั่นน่ะ <chuckles> เนลสันถูกกับยี่สิบเจ็ดปี
ผ่านไปนะครับ
ค่ะ
ก็ออกออกมาพอก่อร่างสร้างตัวมีการเลือกตั้งครั้งแรกนั่นแหละฮะซานานากุสเมาเนี่ยก็เลยเป็นประธานาธิบดี
ค่ะ
แล้วนายกเป็นใครล่ะฮะนายกก็คือโฮเซ่รามอสฮอตา
อืม ฮอต อืม
นะครับก็ก็สลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้นะครับก็เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็ยังอยู่นะครับ
อืม
ก็กำลังสร้าง generation ที่สองขึ้นมาแล้วก็ generation ที่สองเนี่ย ก็จะมีวิธีคิดอย่างเดียวกันก็คือว่าเรามุ่งไปทางเศรษฐกิจเรามุ่งที่จะไม่ละเมิดเรามุ่งที่จะอะไรสารพัดสร้างความสามัคคีในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นสื่อเนี่ยก็เลยไม่มีมีสื่อที่แย่งชิงกัน
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
แต่เป็นสื่อที่ยึดโยงประเทศชาติเป็นหลักมุ่งไปข้างหน้าว่าทำยังไงก็ได้เราจะเข้าสู่อาเซียนนี้ยังไม่ได้เลยทุกวันนี้นะครับติมอร์
อือฮึ
เพราะอะไรฮะหนึ่งความไม่พร้อมในเรื่องของงบประมาณ
ค่ะ
เพราะการเป็นเจ้าภาพอาเซียนเนี่ยไม่ถูกนะครับ <laughs> จัดเลือกตั้งจัดในประชุมปีละสองร้อยกว่าครั้ง ไหวไหม
อืม
นะครับอพอไม่ไหวเนี่ยมันก็เป็นปัญหานะครับอันที่สองเนี่ยงบประมาณไม่มี พองบประมาณไม่มีทุกวันนี้เนี่ยก็ยังต้องพึ่งพาความช่วยเหลือต่างประเทศนะยังโชคดีนะฮะการเกษตรพัฒนาค่อนข้างเร็วขึ้นมาหน่อยนึงถ้าอยากรู้ว่าสินค้าติมอร์มาเมืองไทยที่คนคนไทยบริโภคทุกวันเนี่ยคือกาแฟนะฮะ
ค่ะ
ร้านไหนล่ะร้านสตาร์บัค
อืม
<laughs> นั่นแหละฮะคือกาแฟของติมอร์
ค่ะ
นะครับเขาเหมามาหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคะแนนของติมอร์ก็เลยสูงนะครับสื่อไม่มีแข่งแย่งไม่มีแยกค่ายไม่มีแข่งขันมีแต่ร่วมกันสร้างชาตินะฮะคะแนนของติมอร์เนี่ย
อืมอืม
เกือบแปดสิบสองคะแนนเต็มร้อยนะครับ
อืม
ในขณะที่ประเทศที่อันดับหนึ่งของโลกนี่คือนอร์เวย์นะฮะ
ค่ะ
นอร์เวย์เนี่ยเก้าสิบสองจุดหกห้านะ
อืม อ๋อสูงเลยค่ะค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ อ่าสูงติมอร์เนี่ยดีกว่าอังกฤษด้วยซ้ำนะฮะอังกฤษ
อืม
แปดนะครับ อังกฤษนี่เจ็ดสิบแปดอเมริกานี่เจ็ดสิบสองนะฮะ
อืม
ฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งเราพูดถึงเรื่องจัดระดับให้เขาเนี่ยนะฮะ ผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนตัวเองก็อยู่ที่เจ็ดสิบแปดนะฮะต่ำกว่าติมอร์อีกนะครับถ้าถ้าจะคิดแบบนั้นแต่ทีนี้ประเทศส่วนใหญ่ในอาเซียนอ่ะผมไล่เรียงให้
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่นี่มาเลเซียนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดจุดห้าคะแนนฮะ
ค่ะ
อ่ามาเลเซียแต่ผมไม่ค่อยเชื่อว่ามาเลเซียจะเหนือกว่าไทย
ค่ะ
อืม ค่ะ
นะครับ ไม่มีทางนะฮะเสรีภาพสื่อของมาเลเซียนี่สู้ไทยไม่ได้
ดิฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ
อืม
นั่นเห็นไหมคือถ้าอยู่ในวงการนี้มานานจะรู้เลย
เราจะทราบ อืม ค่ะ
แต่พอผมเห็นคะแนนของมาเลเซียนี่ดีกว่าไทยนะผมว่าเออคุณถูก discredit แน่โดยตรงนี้เงินนี่แหละ
อืม
เพราะเพื่อนผมเนี่ย
ดิฉันก็ร่วมด้วยค่ะ <laughs>
นะฮะคะแนนแค่นี้คุณก็พลาดแล้วนะฮะแต่
อืม
เขียนให้ก่อนนะฮะมาเลเซียอันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ประเทศไทยอันดับที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับมีห้าจุดหนึ่งห้าคะแนนนะครับถัดมานี่อินโดนีเซียหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะฮะอันดับครับสิงคโปร์เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากัมพูชาที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับบรูไนนี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับฟิลิปปินส์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดอันดับนะครับลาวเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเวียดนามเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ
เออ อืม โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ
พม่าไม่ต้องสงสัยฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก
ค่ะ
ส่วนประเทศที่ต้องภูมิใจว่าฉันได้คะแนนอยู่ข้างล่างสุดแล้วก็อันดับฉันตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมีอยู่ประเทศเดียวฮะที่ตะวันตกมองยังไงเนี่ยคือไม่ต้องไปทำวิจงวิจัยอะไรก็รู้นะฮะคือประเทศของคิมน้อย
ค่ะ
อ๋อ <chuckles> เกาหลีเหนือ <laughs>
เห็นไหมครับคือคือคือข้อมูลข่าวสารเนี่ยถูกปิดเนี่ยถึงขนาดว่าไม่รู้ว่าในโลกนี้มีมีกี่เพศแล้ว
<chuckles> ค่ะ ที่วันนี้อาจารย์พูด ไปถามแล้วเขาก็งง <laughs>
อ่า ผมได้ เรียนให้ฟังนั่นแหละนะฮะแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะฮะพอพอเขารู้ว่าเอ้าผู้ชายกับผู้ชายก็นอนด้วยกันได้
ได้ได้เหรอ เออ <laughs>
อ่าเห็นไหมสงสัยสงสัยว่าเออแล้วไอ้นักข่าวเอ่อฝรั่งเศสก็บอกว่าได้สิทำไมจะไม่ได้นะครับมันหันหน้าไปทางมันอ้วกแขกเลยนะครับ
เออค่ะ
ก็จินตนาการไม่ออกว่าเออมันจะยังไงอะไรเงี้ย
แล้วมันเออนะ เขาก็งงนะอยู่ได้ยังไง เออ <chuckles>
อ่านั่นแหละมันมันก็เลยอย่างนั้นเห็นไหมฮะอย่างกรณีอ่ะสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับแล้ววิธีคิดของสื่อตะวันตกเนี่ยเขาจะดูตรงไหนฮะเขาจะดูที่กฎหมายที่เอามา
ค่ะ
ค่ะ
ติด
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะครับประเทศไหนที่คุมสื่อเนี่ยกฎเนี่ยก็จะเป็นกฎเหล็ก
อือฮึ
กฎที่ นะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะอย่างที่ผมได้เรียงมีเวลาอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
บรูไนนี่มีมีกฎหมายอยู่สองฉบับนะครับที่เอามาใช้คุมสื่อนะครับก็ กัมพูชามีฉบับเดียวแต่ส่ง
อืม
ผลมากนะจะยังไงก็แล้วแต่นะครับอินโดนีเซียนี่มีสองฉบับ นะครับ ลาวเนี่ยลาวกับเวียดนามเนี่ยมีสี่ฉบับ
โอ
เท่ากัน้
ค่ะ
จงภูมิใจนะครับมาเลเซียเนี่ยเดิมมีอยู่ตั้งสี่ฉบับเหมือนกันนะครับแต่ในโลกตอนมหาเธียร์ชนะเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
นะครับว่าด้วย fake news นะฮะ
ค่ะ
พม่าเนี่ยมีฉบับเดียวแต่ทรงอิทธิพลมากฉันตัดสินเอง
อืม
ฟิลิปปินส์นี่มีอยู่สองฉบับนะครับสิงคโปร์ก็ฉบับเดียวนะครับประเทศไทยเรา ให้ทายไปก่อนเรามาติดตามกันต่อไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวกลับไปคิดนะคะ
อาจารย์
ส่วนอาจารย์
<chuckles>
ครั้งหน้าเตรียมรางวัลมานะคะ เผื่อมีคนตอบถูก
ประเทศไทยกี่ฉบับนะฮะตั้งโจทย์ให้นะครับถ้าเขาไม่ ไม่เล่นงานก่อน
ได้ค่ะอาจารย์
<laughs> ค่ะอาจารย์
อาจารย์ ครับสวัสดีครับ
น่าน่าเสียดายหมดเวลาแล้วนะ แล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์อาทิตย์หน้าขอบคุณค่ะอาจารย์